สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม OVERWATCH part ที่ 44 กันแล้ว ไม่รอช้าชมกันเลย
Now arriving at Ilios.
โอเคครับ แล้วก็มาอยู่กับด่านนี้
Prepare for battle.
ตัวแทงด้วย
Select your hero.
เอาตัวนี้บ้าง ตัวนี้ผมเห็นว่าถึกดี แต่เจอตัวแกตเตอร์ไปโคตรเจ็บ
I'm a one-man apocalypse.
โอเค ร่างอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็น
I could have used a little more time to get ready.
Hello.
ร่างอะไรเนี่ย ถามว่าดูสวยไหมก็โอเคอยู่นะ สำหรับใครชอบผู้หญิงผิวสีแทน
5, 4, 3, 2, 1. Round 1. Capture the objective.
Teleporter online.
We move quickly.
ร่างเราเป็นร่างธรรมดาครับ โดนครับ โอ้โหยิงไม่เข้าเลย เข้าก็แปลกแล้วจ้า โอ้โห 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 ช่วยหน่อย โอ้ย
Let me patch that up.
เอาพัง
How about a little extra healing?
เอาไปสูดน้ำต่อหน้าเขาอีก โอ้โห พระเจ้า กดผิด หรือว่าลากมาดูเพื่อว่า น้ำเราอร่อยนะ อะไรอย่างนั้น วาย ทำอะไร เจ้าทำอะไร เจ้าทำอะไร ทำอะไร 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 โอ้โห คุณทำอะไร อะไรอะไรของคุณ โอ้ยหลับ หลับปุ๋ย สนิท หลับสนิทหลับสนิท โอ้โหโอ้โห ครับ โอ้ยระเบิด
Overtime.
สเต็ปนี้เล่นยาก
First round, one.
Suiting up. Behind you.
Score 1-0.
ชนะไปครับเกมแรก ตัวเนี้ยเอาจริงนะหนุกดีครับ
Imagine the worst possible now. Avoid it.
ไหนว่าท่าเต้น
Hello.
อู้ล่างเท่ ล่างเท่
Five,
เยี่ยมมาก
4, 3, 2,
ไม่กดไลค์เลย
1. Round 2. Capture the objective.
สเต็ป ยิงแล้วก็ตีนทีหนึ่ง ยาก แต่มาดูดน้ำโชว์ต่อหน้าเขามันไม่ได้
Time to raise my APM.
โอ้กดผิด กดผิด โอ้ no โอ้ no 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 เออ ไปดูหน่อยนี่ เดินมาทางนี้ครับ โอ้ หนูเจอหลุม ไอ้ ร่างนี้สีสันเยอะไม่เหมาะกับหนูชาวล็อกเลย
It's high time.
หายถ่าย ขอโทษครับ อะไรอะไรอะไรเอาอะไรโอ้โหเอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยว อะไรสูตรน้ำโชว์อะไร ใครให้กิน ฮะ กินได้แค่คนเดียวเว้ยโอ้โหไม่แบ่งบอกเลย วาย อะไรอ้าวเพิ่ง เอาเหรอ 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 นี่
This is not your time.
ไม่พังก่อนหนีแห้งไปแล้วไหน
Victory!
เฮ้ย เปื่อนกัน ชนะครับ
Play of the game.
ฝั่งเขา สายคิว คนไทยด้วยนะ สายคิวสินะเราอ่ะ โอเคครับถ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย